สวัสดีครับ พบพบกับ Bombalay อีกครั้งนะครับกับ Azure Striker Gunvolt นะครับผมเป็นเกมที่ คล้ายๆกับ Romancero ก็เลยอยากเล่นนะครับผม มันเกมเกมที่ คล้ายๆ Romancero แต่ตัวเอกจะเป็นตัวยิงนะเว้ยอะ เข้าเกมแล้วกันจริงๆมันจะมีหลายโหมดก็จริงนะเว้ยแต่เราจะขอเริ่มใหม่ดีกว่า โอเคเราจะไม่แปลอิงนะครับ เราไม่ทับศัพท์ปานแปลนะครับบอกก่อนแต่เราจะบอกให้สรุปสรุปกันอีกที นะฮะเล่นแบบสรุปเลยนะครับแบบว่า ไม่ walkthrough ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเพิ่งเล่นนะครับผมเพิ่งมาทดลองเล่นเมื่อสองสามวันนี้
どう？テロリストのショー。私たちすめ目的いや。今や企業のサイバーディーパだけどずこれはあなたつまりさあ少年いい声で泣いてプリーズ。
โอ้โห อะไร
そうか。ターゲットはもうここにはいないか。
無、無傷？高圧電流を流したで、なんで
僕に電撃は効かない。
อุ้ยมาบอกว่าไฟฟ้าตรงตีฉันไม่เข้าหรอก เพราะกูเป็นธาตุไฟฟ้า
この来光
ไฟฟ้านั้นเหรอ
まさか
มันมีทาง
セブンス。
แก
死にたくないなら、そこでおとなしくしていて。
อยู่อย่างนี้ที่นี่นะ
雷撃のセブンス。
ไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอ
まさかあなた
แกนั้นก็คือแกก็คือกันโว
さようなら、
ใช่
変態おじさん。情報提供感謝する。
แต่แต่ไฟฟ้าทำอะไรท่าเนี่ยขอบคุณข้อมูลมาก กูแปลมั่วๆแล้วกัน
コードネームジーブイ。
こちらし。
ええ、これから。
อันนี้ไม่มีมากเหมือนสอนเล่นนะฮะ
し
โก้ไปแล้ว
すぐにエレベーターの電源を落としなさい。
操作を忘れていないか。今のうちに確認しておくといい。
เมื่อกี้ทดลองเล่นกันไปนะฮะ ป้าบเขาให้มันมี V-Sync นี่โอเคเลยเว้ย V-Sync นี่เอาไว้พวกคอมเจนสูงเล่นดีกว่าเงี้ยตอนตอนที่ผมมีคอมเจนสูงแล้วค่อยเอามาเล่นดีกว่าไม่มีปัญหาไม่มีไม่เสียหายด้วย
無効化し続けるわけではない。
エレベーターは作動していない。この装置から直接、まず来。
โอเค
ジーブイ、ターゲットの所在が分かった。
รอลิฟต์ไปตอนนี้ ฮึบ
その施設に停車している
ฮึบ
スメラギの専用列車にターゲットが積載されているみたい。
了解。この感じだな。大シャッターって
ไปแล้วจ้ามัน
ところでジーブイ、イーピーエネルギーのお前の E、ただし E、E。
โอเวอร์โอ้โห
忠告か。
脱走した少年が最上階に現れました。防衛シャッター。
あのシャッターなら閉じる前にダッシュで走り抜けられる。シャッターが閉じていても雷撃輪を当て続ければ破壊できる。
ตายโอ้สองทีด้วย ตาย
シップスツー、もう一つ情報だ。カゲロウは装備のペンダントを外すと使えなくなるぜ。気をつけな。
อุ้ยโอเคเกือบไปแล้ว
どういう仕組みなのか。
อือโอเค ไปเลยแบล็กนัม ไปเลยโซนิกเรียบร้อยครับ ไปเลย ปั๊บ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  โอ้ยไฟฟ้าหมดไฟฟ้าหมด ไฟฟ้าหมดเมื่อกี้ขอบใจมาก วิ่งเลยดีกว่าอย่างนั้น
そこにあるゲートモノリスを破壊すればエリアクリアよ。
นี่ไงเรียบร้อยโอเคข้ามต่อเลยจ้ะ
目標を破壊します。
อะไรวะ
うまく列車に取り付けたようだな。
เล่นกันยาวๆ Mighty Gunvolt นี่กะจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำแล้วจบจบเลยอ่ะคือเอาให้จบอ่ะคือไม่อยากไปค้างคาไงไม่ใช่หรอกคือกลัวไม่มีคนดูนะฮะ ปึ๊บเข้าให้นี่ไง นี่ไงนี่ไงอีกทีอีกทีเข้าใจไหมเข้าใจไหมขออีกทีขออีกที ขออีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับ level up แล้วจ้าตอนนี้
これより要撃。
ใครมาวะเนี่ยโอ้โห รถอะไรมา มาเป็นหุ่นเลยครับท่าน อ่าปากเหม็นเหลือเกิน
無人型の
ยิงเลยจะอยู่เหรอ
頭部に大ダメージが入ると非常
ปังเขาให้
コアが上部に押し出される。
ยิงครับทีนี้ไม่
そのコアを攻撃。
ไม่ต้องสนใจแล้วครับปึ้มเขาให้ครับเรียบร้อยครับ หุ่นพังระเบิดตูมครับ
撃破完了。
วิ่งต่อโอ้ checkpoint มาอีกแล้วเหรอ
たった子供一人にマンティスがやられるなんて。予備があと一機あるはずだ。
จำไว้นะครับพลังไฟฟ้าแพ้ทางน้ำอย่างแรงนะครับ
通信を入れろ。
ใช้กับ น้ำไม่ได้ผลนะครับผม อยู่กับน้ำนี่ตายแน่นอนครับต้องใช้ปืนอย่างนี้นี่จะเป็นงานยากเลยครับผม นี่เขาให้ครับเรียบร้อยครับ
まさか彼女の歌が能力者をあぶり出すそうな。
เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ระเบิดก็ไม่มีระเบิดก็ไม่บ่อยัน
この国の人々の希望、心の拠り所だ。
โอเคเรียบร้อยโอ้ยระเบิดมาจากไหน
多くの同胞たちがスメラギに捕らえられ、
นี่ไง
今も苦しんでいる。
โอ้โหโอ้โห ปืนปืนโอ้โหพัดมารู้สึกพัดมาจากการไฟฟ้าไม่ได้ด้วยนะ
分かってるって。任務に私情を挟むほどバカじゃねえさ。
ทำไมพระเอกต้องขึมด้วยโอเคเรียบร้อย อารมณ์เหมือนล็อกแมนทุกประการ ได้ยินว่ามันจะมี Azure Gunvolt สองด้วยนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาตอนไหนถ้ามาแล้วมันลง Steam ผมก็เล่นนะเว้ยบอกก่อน เกมนี้สนุกนะเว้ย มันเป็นเกมในรูปแบบ แนวเมกาแมนที่โอเคอะ
最後の一機だ。ぶちかましてやれ。
แนว side-scrolling คือ สอง ดี ที่โอมากอะ ผมว่า Mighty Number Nine ไม่น่าจะไม่เอาเข้าจริงคือมันไม่รอดตั้งแต่กระแสมาแล้วครับ
随分と派手なお出迎えだな。
ขอตังค์เรื่อยๆเนี่ย
アンティスの高出力噴射式増幅工法、その威力は俺が。
มา ทีนี้ ลุย
確かに。
อย่าไปกลัวมันอย่า
でも問題はない。
ปืนก้น
アームドブルー
บึ้มเข้าให้เรียบร้อย
気を貫き滅ぼせ。
ต้องทำลายแรงพลังวันงานด้วยนะครับ
完了する
ไม่ตายครับไม่ตาย
機体がもう一度頭部を攻撃。
ยิงต่อครับทีนี้
運用停止したら
มันจะปล่อยแสงออกมาปล่อยแสงหาอะไรเราไม่ได้กระโดด
面白い。
จัดเลย ตูมเข้าให้เรียบร้อยครับผม ได้ skill ใหม่ด้วยนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับ
思っていたほどじゃなかったかな。
クソガンボルト、化け物め。
จัดเลยทำลายมัน
突破される。
ตูมเข้าให้เรียบร้อยครับผม
司令本部、応援をた。
เคลียร์ ดูการ result ก่อนนะฮะ สี่ดาวทีเดียวครับโอ้โหหนึ่ง โอ้เยอะเลยได้ rank A ด้วยครับโอ้โหสุดยอด โอเคครับผมเปิดได้เปิดกล่องได้เจ็ดเปิดกล่องได้เจ็ดนะครับบอกก่อนเลยครับ โอเคมากครับได้ X อะไรอัลลอยมีโพลิเมอร์คูณสามโอเคเรียบร้อยครับ เปิดได้ตังค์กันขนาดนี้ ซึ่งของพวกนี้มันจะหนึ่งก็คือใช้อัปเกรดสองใช้เติมตังค์แล้วก็ใช้เรื่องเงินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใช้สำหรับการประกอบอาวุธได้ด้วยนะฮะ
この車両にサイバーモルフォトプログラムコアが。
อยากให้มีภาคสองต่อกันโรลจริงๆแล้ว
あなた、
โหแกเป็นใครฮะ
あなたは研究所の人じゃ。
ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
この声はテレパシー。
รู้สึกว่าเธอกำลังจะคุยกับเทเลพาสอยู่นะเอา
君がモルフォなのか。
私はこの子、あなた、プロダクションの
โอ้โห
お願い。
ターゲット
แสดงว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวทดลองเว้ยแล้วไอ้นี่มัน
しょこれ
ไอ้คนที่อยู่ในเนี้ยก็คือ
仮に封鎖。
それなら
ไอ้นี้แหละ
私もうみんないっそ。
このこの足迷う。簡単。君が自由を望むのなら僕は君。
私は私は外の世界で。
オーケー。足もかつて今度は。
それが
え
これより
ปล่อยไป
え。いい。
今のグッドラック。
ありがとう。
ขอบคุณมากอาชิมอฟ แล้วก็ช่วยไอ้คนที่อยู่ในนี้ออกมาครับ
あ、あな、
僕、君。
私は。
มันโจลี่จ้ะ
これが、私、私は、私に、たとえその。
โอ้โห มันเปิดเหมือนกับว่ามันเป็นเปิดเรื่องนะเว้ย เปิดเรื่องว่าในโลกอนาคตแล้วมันจะมีพวกใช้พลังเว้ย แล้วประมาณว่าพวกใช้พลังจะมีพวกใช้ในทางในทางที่ผิดเลย มันก็เลยตั้งองค์กรอย่างนี้ขึ้นมาเว้ย เพื่อป้องกันในพวกที่ใช้พลังในทางที่ผิดนี่แหละครับ เอาง่ายๆแปลกันสรุปกันตรงนี้เลย
こちらジブ。
กลับบ้าน
おつ、うん。ねえ、結局、また。
พระเอกเหมือนเป็น hunter แล้ว hunter มันจะมีพระเอกมีพลังในการใช้ไฟฟ้านะครับ
フェあの彼女僕にとってだから。
あ、シアンちゃん。
こっち。さて。
おかえりなさい。お仕事、本当は。
シアンはじこうや
โอเค
Mission でその。
じ、 <laughs> それが。もうはい。うん、せ、このゲーム、ま。
อ่า มา อันนี้เรียกบอส อันนี้จะเป็น challenge อันนี้เป็น save นะครับ ไอเนี่ยโหลดจะพกอะไรได้ ซิงและ sell คือผสมของอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไป Galactic Path เลยครับ แล้วก็ เกียร์ เกียร์ ตอนนี้ยังใส่อะไรไม่ได้นะครับ ลิปไออะไรไอก็ยังอยู่นะฮะ อินโทเวอรี่ก็ยังไม่มีอะไร stat พระเอกตอนนี้ก็ เอช พี สองร้อยสิบ อี พี ห้าร้อย ได้ตังค์ประมาณ หกพัน นะครับผม เพิ่งเล่นไป สิบ กว่านาที <laughs> นะฮะ โอเค อันนี้นะครับ Osmic Eye ใช้ Electrium กับ Polymer จี เอ็ม สองสามแปด นะครับ สี่ สองอันกับ สี่ อันตามลำดับอันนี้มี เอ็กซ์ วี ดี Exvidia แล้วครับ เหลือการบัมคัลเจอร์นะครับผม แหวนอันนี้ก็มี Forgetting Steel กับ Garnet นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น g o m e n i กับ Nano Chip เก้าสิบแปด นะครับผม อันนี้ยังมีของผสมคือยังไม่มีของผสมผสมยังไม่ครบนะ เอาง่ายๆนะครับ อ่า ก็เตรียมตัวลากันได้แล้วนะครับ วันนี้การเลยเอาเซเลอันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนในทีนี้นะครับ พบกันใหม่ใน part ต่อไปครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย